ครับสวัสดีครับพี่มอนพี่แบงค์ครับสวัสดีครับ
นี่ อยากให้พี่แกล้งอะไรไหมคุณอ๋อง
สวัสดีครับ <laughs>
อยากให้พี่
อย่าแกล้งเลยครับพี่
เออให้พี่แกล้งเหอะอยากแกล้งอยากแกล้ง
อืมเรื่องอะไรครับพี่
เออ เรื่องอะไรดีนะ คุณอ๋อง อืมแกล้งอะไรดีคะนักลงทุนอยากแกล้งอะไรคุณอ๋องช่วยบอกพี่ม่อนหน่อยสิตลาดหุ้นขึ้นก็อยากแกล้งคนมีความสุข มีความสุขได้แกล้งคนนะฮะนักลงทุนใครอยากแกล้งพี่อ๋องบ้างคะ พอตลาดขึ้นนะแกล้งใครก็ได้คงไม่มีใครโกรธเรา
พอตลาดขึ้นเอ่อมีความสุขใช่ไหมฮะอ่า
เร็วๆใครอยากโอ้โหมาสองคนเลยจ้าดันดันดัน
ตัน
เจ๊ดันเจ๊ดันกับเพราะอะไรนะ <laughs> ป๋าดันป๋าดันพี่แบงค์นะฮะ
ครับ พอดีผมไปงานสวัสดีปีใหม่ไทยสงกรานต์ที่ตลาดทรัพย์มาหลังจากเสร็จภารกิจก็เลยแวะมาเจอพี่ม่อนอ่าครับ
อืม พี่อ๋องจ้าพี่อ๋องจ้า พี่อ๋อง
ครับ ครับผม
อืม
<sighs> ตลาดหุ้นขึ้นนะ
พี่พี่จะแกล้งแกล้งผมลงคอเลยพี่นี่ผมมาให้ลองมาตั้งแต่หนึ่งศูนย์แปดห้าหนึ่งศูนย์แปดเจ็ดนะพี่
พอร์ต
อ่าฮะ
พี่ทยอยปิดอยู่เนี้ย หรือว่า
พี่จะแกล้งผมลงคอเหรอพี่โอ้โห
อืมล้วงคอ
เนี่ยพี่กำไรเกือบยี่สิบจุดเนี่ยพี่พี่จะ
อือหือ
แกล้งผมลงคอเลยเหรอพี่
อื
โอ้โหไม่ใจร้ายจัง
ม อุ้ย ตบตีตบตี
ครับสิบแปดจุดเนี่ยพี่
สิบแปดจุดนะ
อืมครับผม
อย่าแกล้งเลยค่ะหุ้นกำลังขึ้นโอ้ยตายตายแม่ยกคุณอ๋อง
ฮะ
อย่าแกล้งคุณ
พี่จะแกล้งผมลงคอเหรอพี่ผม สอผอซื้อตั้งแต่ร้อยยี่สิบบาทพี่
อื
เออเออ
มจีซี่ล่ะอ่ะอย่าแกล้งอย่าแกล้งอย่าแกล้งให้คุณอ๋องลดน้ำหนักยี่สิบกิโลไปเลย
ครับพี่ ฮะ
นะนะนะ
เอาไม่เป็นไรจีซีมันยังมันยังไม่ค่อยขึ้นคุยไม่ค่อยได้พี่
จี ซีใช่ไหม
เอาเอาเออเออเอาตัวที่คุยคุยได้หน่อย
อ่ะตัวไหนอ่ะตัวไหนอีกขึ้นตัวไหนอีกอ่ะเชิญเชิญเชิญอ่ะตัวไหนอีกคะคุณอ๋อง
อืมครับผม
ตัวไหนคะ อุ้
เอ่อ
ย
อะไรอ่ะเอ่อ ไอ วี แอลครับไอ
ไอวีแอล
ไอวี
วี แอล
แอลไอ
ไอวีแอล
อ่าเริ่มขึ้น
วีแอล
ใช่ไหม
ละ
อืม
เอ่อไอ
อืม
วี แอล เริ่มขึ้นละ
อุ้
ครับ
นะครับ
อืม
ยอ่ะตัวไหนอีกอ่ะอ่ะอ่ะมามาช่วยดันเจ๊ดันเจ๊ดัน
ก็ ก็ประมาณนี้อะพี่เอ้ยมันก็ประมาณนี้แหละ ฮะ
อืม มีตัวไหนบ้างที่ยังเหลืออยู่
พอพอหอมปากหอมคอพี่
อื
หอมปากหอมคอใช่ไหม
ม
ฮะพอปากหอมคอพี่
แล้ว ไอ้ตัวที่กำไรนี้ได้ตังค์หรือว่าได้แต่ไอ้กำไรจากไอ้ราคาหุ้นคะคุณอ๋อง ได้ได้ใส่ได้ตังค์ใส่กระเป๋ายัง
อ้าว ก็ต้องได้ตังค์พี่อืม
ขายตัวไหนอ่ะ
พี่ ยังยังไม่ขาย
น่า
ยัง
เดี๋ยวก่อน
น่าน่า
ไม่ขาย
ดีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่อืม
น่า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 
ก็ตตลาดมัน
อืม
พันเจ็ดอัพไงพันเจ็ดอัพ
นี
อ่ะใครได้
ไปขาย
่
ตังค์ยกมือขึ้นแล้วแล้ว
ทีนั่นน่ะ
พันเจ็ด
เดี๋ยวขอดูมือหน่อยดิ
เออ
ไม่เอาไม่เอา ไอ วี แอล ละขอดูมือ <laughs> ขอดูมือใครใครได้ตังค์ยกมือขึ้นพี่อ๋องยกสิ
อืมอ๋อแต่แต่ได้ไปก็ขอเออปิดเอ่อปิดทีเสร็จไปไปบ้างละกันสักครึ่งหนึ่งละกันพี่งั้นนะ อืมครับ
<laughs> ให้ปิด
อีกครึ่งหนึ่งถือต่ออีกครึ่งหนึ่งถือต่อถ้า
ปิดไปปิดไปครึ่งนะ อ่าครึ่ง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 นะ
ถ้าหนึ่งศูนย์เก้าสามไม่ต่ำกว่าถือ
หนึ่งศูนย์เก้าสามไม่ต่ำกว่า
ถือ
อ่า
อืมครับ
อืม
ได้ค่ะ
ถือไว้ครึ่งหนึ่งครับปิดสักครึ่งหนึ่งถือ
ครับ
อ่า
อืม
อีกครึ่งหนึ่งครับพี่
อืม
อ่าคนได้ตังค์ยกมือขึ้นคนยังไม่ได้ตังค์มาดูรายการพี่ม่อนแปดร้อยคนตอนนี้ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยขอให้แบบเฮงเฮงขอให้ได้ตังค์กันเยอะเด้อพิวได้ทั้งทีเฟกได้ทั้งหุ้นเด้อพิวสามตัวขอให้ได้สักตัวสองตัวเด้อเนี่ยพี่อ๋อง
อืม <laughs> อืม หุ้นอ่า สะ สามตัวเน้น
อืมนี่ขอให้คนเห็นรายการพี่ม่อนจงได้จงได้จงมีจงมี
อืมโอเค
อ่ะทุกคนยกมือเยอะเลยคุณสุวรรณาก็ยกมือขึ้นคุณมณียกมือขึ้นได้กำไรกันนะฮะ
ๆครับ
คุณธนิดาทวิดาได้ตัวหนึ่งค่ะสเต็กค่ะอืม
อืมฮึอืม
ได้กันครบ
อ๋อครับผมครับ
คุณอรุณีได้ค่ะยกขึ้นค่ะถ้าใครไม่ยกไม่ได้ตังค์นะเนี่ยพี่แบงค์ไม่ยกเนี่ย
ดีครับพี่
อ่ะยกยกยกสองมือยกยก
พี่พี่แบงค์ขาดทุนอยู่ว่า
อ่า
ยกด้วยครับคุณต้นอ่ะคุณต้นอ่ะใครได้พอดเขียวเขียวแต่ยังไม่ได้ตังค์กับเจ้าโอ
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะค้รับ
ยอุ้ย
นี่ เอฟ ซีพี่ม่อนเลยนะเนี่ย
เอฟ ซี พี่มอนต้องได้ตังค์ได้ตังค์ดิ
ครับอืม
ทุกคนต้องได้ตังค์นะเย้มาเตอะมาเตอะคุณ น้องลงทุนได้สเต็กกันเยอะเลยนะอืม
อืมใช่ใช่ใช่
มีตัวหนึ่งญาติของสเต็กก็ได้
อืมครับ
ญาติกันเหรอ
ต้องใจกล้าน่าน่าน่าสู้น่าทนนิดนึงเพราะว่ามันอมหรือบอแต่มันก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะฮะ
ฮะ อืม อืม เนี่ยสเต็กนี่ก็มีข่าวดีมาตลอดนะ
ใช่ใช่ใช่ ได้แล้วค่ะคุณอังสนา ถ้าได้แล้วกดไลค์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 ถ้าใครได้
อืม กดละ
นี่
แล้วจงกดไลค์
ไม่ไม่มีใครไม่มีใครได้ทีเฟกผมเลยเหรอพี่
นะ
ไม่
โอ้ยของพี่ม่อนได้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 แล้วตึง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 
เปิด รอโอ้โหเปิดตั้งแต่
ใช่
ปลายเดือนมีนาคมอ่ะอืมครับ
อ่าฮะ ครับ
ไม่ไม่พี่ม่อนเล่น option ขี้เกียจเล่นทีเฟก
อืม
อ๋อเหรอครับอ๋อครับผมฮะ
อืม อืม อ่ะ
แต่วันนี้ก็ได้กัน
มาแล้วมาแล้วโอ้โหได้กันตรึม
ส่วนใหญ่ได้กันส่วนใหญ่ครับ
ทีเฟกนี่จะปิดตรงไหนคะคุณอ๋องตัวทีเฟก
ตรงนี้ไปก่อนเลยพี่ครึ่งหนึ่งครับไม่ต้องคิดอะไรมากพี่
พันร้อยเหรอพันร้อยเหรอ
ใช่เนี่ยพันร้อยพันพันสามเนี่ย
โอเคใครได้ทีเฟกจากคุณอ๋องหนึ่งศูนย์แปดห้านะคะทำกำไรไปบ้างนะฮะพันร้อยค่ะ
อ่าครับ ครับแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งถือต่อถ้าเกิดไม่ต่ำกว่าหนึ่งศูนย์เก้าสามครับ
อืมฮึครับ
อืมโอเค
อืมครับผม
ได้ ใครอยากได้กำไรเพิ่มจงยกสองมือ
มือสองมือ หาคนข้างๆมาช่วยยกด้วยอ่ะเป็นสี่มือ
คุณอ๋องยกมือกันเต็มเลยนักทุนพี่ม่อนขอยกตามน้ำด้วยนะครับทุกท่านอ่าก็หุ้นที่ที่ลุ้นได้กำไรต่อไปคือ
อืม
พี ที ที จี ซี ของคุณอ๋อง
จี ซี ใช่ไหมครับ
อ่าคุณอ๋องให้ลุ้นไปที่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก แปดสิบ
อืมฮึอืมนี่เจ็ดสิบบาท
หลายท่านเก็บตังค์แล้วผมปิดไปหมดแล้วครับหลายท่านอ่า
ครับ อืม
อืมอ่าอ่าได้ได้ อ่ามาเลยมาเลยขอให้คนคนเห็นคนได้ คนมีและ ได้กำไรกันนะคะหลายๆท่านนะฮะอืม
อ่า ก็อย่างพี่อ๋องบอกอะนู่นไปรอขายพันเจ็ดนู่นบางคนยังไม่ต้องรีบพันเจ็ด
ใช่ใช่ใช่ พันเจ็ดนี่มาก่อนหรือมาหลังสงกรานต์คะคุณอ๋อง
โอ้โหพี่ ถ้า ถ้ามาก่อนเนี่ยนะพี่ เดี๋ยวผมไปเต้นเลยพี่
เอาอีกแล้วไอแล้วเต้นอีกแล้ว
ผมไปเต้นเลยผมยอม
ไอเต้น
อีก
เลยพี่
เต้นเนี่ย
อีกสี่สิบจุด
ถ้ามาก่อนนะ
คุ้นๆนะไอเต้นเต้นลำลำเนี่ยคุ้นๆนะ
คือรายการเรามันฮาไง
เออผม เออผมยอมไปเต้นหน้า
หน้าเวทีอะหน้าเวทีเลยอะ
ห้อง รายการพี่เลยเออครับผมได้เลยพี่โอ้
ถ้ามาก่อนสงกรานต์ใช่ไหมคะคุณอ๋อง
ใช่ใช่เนี่ยอีกสามวันเนี่ยเออ
อืม อีกสามวัน
เพราะว่า
สิบสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยผมยอม
เก้าสิบสิบเอ็ดอ่าอืม
อ๋อ
ยอมพีกายเลยพี่
สิ โอ้
โอ้โห
เออ
กลัวถ้างั้นพี่ผิดหลอกเลยจะกลัวแล้ว
อ่า เออผมยอมยอมพีกายเลยพี่ถวายเลยครับผมบูชายันเลยพี่
ทำพีกาย ผู้ชายยัน
หมูชายันเลยหมูหันเลยพี่อ๋องเป็นหมูหันเลย
เออ ครับผม
อืม อ่ะก็ลองดูกันนะถ้าพันเจ็ดก่อนพี่
อืมอ่ะ ก็หุ้นที่คุณอ๋องให้ถือยังถือต่อทีซีสผให้เราขายที่เท่าไหร่คะคุณอ๋อง
ครับ ครับ
พอพอแล้วครับพี่ก็ มีประมาณร้อย แต่อยากให้มันก็ยังอยากให้ติดต่อพี่ว่ามันตั้มหุ้นมันยังมันยังมาได้อยู่ครับอาจจะ
อืม
อืม
แบบ
อืมอืม
ครับ
เอ่อเพราะว่าถ้าเทียบแบบเหมือนตัวราคาน้ำมัน ที่อยู่ณระดับราคาเนี้ยประมาณหกสิบสี่เหรียญต่อบาร์เรลอะ
ค่ะ
ครับ
ไอตัวสผอะมันต้องขึ้นไปประมาณร้อยสี่สิบแล้วอะ
อืม ร้อยสี่สิบโอ้โห
อืม
ใช่ครับผมก็อยากให้ถือต่อครับอืมถือถือไว้ก่อน
ค่ะ
ครับอืม
ตัวสผครับสำหรับใครที่ซื้อไปแถวแบบ ต่ำกว่าร้อยยี่สิบบาท ลงไปอ่ะอืมครับ
ค่ะ โอเค
อืม
สามารถสามารถถือได้ครับผม
ครับผมอ่า
อ่าสพนะถือได้นะใครที่
อ่า
ทุนต่ำ
ครับ
ถือต้นทุนต่ำๆอืม
ทุนต่ำต่ำอ่าทุนต่ำต่ำก็ยาวไป
จำได้คุณอ๋องแกให้ซื้อให้ซื้อตอนนั้นชัดเจนซื้อไปเอออะไรเงี้ย อืมจำได้อะ นักลงทุนอดทนครับรอคุณอ๋องพลีกายอืมถ้ามาสงกรานต์อุยตายแล้วเอาพี่ม่อนเป็นตัวประกันให้พี่ม่อน
ครับผม
เต้นด้วย
เต้นด้วย
<laughs>
โอ้ยอ่ะ นักลงทุนค่ะก่อนส่งท้ายคุณอ๋องนะฮะคุณอ๋องก็บอกว่าถ้าหุ้นขึ้นไปถึง พันเจ็ดร้อยคุณอ๋องก็จะเป็น
ครับ
อ่าจะมาบูชายันให้นักลงทุนนะ
อ่า อ่าจะเต้นโชว์เต้นโชว์
ใครที่มีเทปนี้เป็นหลักฐานแชร์ไปที่หน้าของท่านทุกคนเลย พันเจ็ดร้อย
<laughs> ได้พันเจ็ดร้อยจุด
อ่า
แชร์ไปคำว่าพันเจ็ดร้อย
ครับ
อ๋องพลีกาย
ครับ
อ่า
แชร์ไปที่หน้าของท่าน
ได้พี่ถ้า ถ้าเกิดอยากเห็น ผมเต้นผมบูชายันก็ช่วยกันซื้อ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 เลยครับพี่ อ่าครับ
เก้าสิบสิบเอ็ดนะสามวันนะ
ค่ะ
อืม
ใช่สามวันวันละยี่สิบจุดไปเลยอ่าครับ
เออ
นี่อ่าใกล้เคียงใกล้เคียงถ้าวันละยี่สิบจุดอะพอใกล้เคียงอยู่
ใกล้เคียง
อ่าใช่
อืม
อืมครับ
ครับผม
จะถึงไหมเนี่ยแต่วอลลุ่มมันไม่ได้นะวอลลุ่มสามหมื่นหกเอง
เออวอลลุ่มยังแผ่วแผ่วอยู่ยังไม่เยอะเท่าไหร่
อืมอืมวอลลุ่มต้องดันสักสี่หมื่น
ครับ
ถือทนรวยใช่ไหมครับคุณอ๋องเตรียมตัวเต้นเลยผออ๋องอืมอ่าหลายท่าน
นะครับใช่ครับเหมือนเดิมถือ
สนับสนุนคุณอ๋อง
ถือคนรวยครับ
ถือว่าคุณอ๋องท้าทายตลาดดีมากเลยอืม
ครับผมฮะ
อืม เนี่ย
ใคร
หยุดไปสามวันไม่รู้ไปกินดีหมีไหนมาพี่อ๋องกลับมาท้า
ใช่ไหม
ทำไมพี่
เลยพันเจ็ดต้องไปทำอะไรดีๆมาแน่เลยเนี่ยสามวันเนี่ย
อืม
ใครพี่ใครพี่
พี่อ๋องไงหยุดสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
โอ้เอ้า ผมไม่ได้ทำอะไรพี่ก็ พี่ม่อนเขาท้าผมพี่ผมอืม
เจ๊ท้าเจ๊ท้า
พี่แจ๊คต้องถามพี่ม่อนว่าไปทำอะไรมาโหคึกเหลือเกินนะครับ
พี่ม่อนไปทำพิธีที่
เนี่ย
ที่โรงพยาบาลสุรินทร์อ่ะไปไป
เออ
อ๋
ลำดวนลำดวนลำ
สามวันเนี่ยไปทำบุญมา
อ
เออ
ไปทำบุญมาไปทำบุญมา
อ๋อครับผมครับอ๋อมิน่าเราโหอานิสงส์ อืมกลับมาเปิดทำการทีมวันนี้บวกมาสิบกว่าจุดเลย
อ๋อเนี่ยในรายการที่ตอนที่ไปบริจาคนะพี่ม่อนก็โอ้ยขอให้ตลาดหุ้นไทยขึ้นขึ้นขึ้น
อืม อธิษฐานเนี่ย อืม
ทุกคนที่ทำบุญเป็นนักลงทุนขอให้นักลงทุนมีตังค์อะไรเงี้ยอืม ตอนนั้นนะนะ อืมทุกคนได้นะนักลงทุนนะไม่ได้มากก็ได้น้อยก็คงได้แหละใครที่ตามรายการพี่ม่อนก็ซื้อ
อ่า
ต้องได้ต้องได้เออต้องได้
หุ้นได้กำไรกันเยอะนี่ที่เห็นนะ
ครับ
สอผออะไรเงี้ย
อืม
ก็ได้ต่างกันนะ
ครับ
อืมอืม
ส่วนใครทีเฟกก็พอได้นะพี่อ๋องก็บอกไว้
อืม
ครับผมครับ
อ่า นะนักลงทุนพี่ม่อนต้องได้นะเพราะว่าทั้ง หลายหลายท่านนักวิเคราะห์เมื่อวันที่สามสิบมีนาเนาะคุณอ๋อง
ครับ
อืม
ก็แนะนำหลายตัวอยู่ล็อกเนาะ
ครับ
อืมอืม
ใช่ใช่ครับผมหลายตัวเลยครับ
ได้ได้กัน อ่ะ ฟิวเจอร์คุณอ๋องให้ปิดครึ่งหนึ่งก่อนนะคะฟิวเจอร์อ่าที่เหลือก็ถือไปก่อนเอาตังค์เก็บไว้บ้างส่วนทองคำก็เหมือนเดิมเนาะ
ครับใช่ครับ ครับทองคำก็ ก็ปิด ปิดไปก่อนครับทำอะไรไปก่อนซื้อที่ลองไว้เมื่อ เมื่อวันศุกร์นะครับมันถึงมันถึงประมาณ
อืมอืม ก็เหมือนกัน
target แล้วตรงนี้แหละหนึ่งสามศูนย์ห้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์เนี่ยนะครับปิดไปก่อน
จ้ะ
ครับ
อืม โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวลุ้นกันต่อนะในอีกสองสามวันนะคุณอ๋องนะขอบคุณนะ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ่านักลงทุนจริงๆแล้วคุณอ๋องก็ให้ถือหุ้นบางตัวไปก่อน
ครับ
นะฮะอ่าส่วนทางด้านฟิวเจอร์ก็ปิดครึ่งหนึ่งลุ้นไปอีก
อืม อ่าแบ่งแบ่งทำอะไรไปครึ่งหนึ่งก่อนครับ
ใช่ใช่นะฮะเพราะขาดเผื่อขาดเผื่อเหลือเพราะฟิวเจอร์มันแรงนั่นเองนะ
ครับครับ
อืมก็สวัสดีหลายๆท่านสวัสดีจ้า